โอ้ตัวฉันนี่ก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ยเอาละไปไหนดูสิโอ้เดินแบบนี้นะ อันนี้ยิงได้ไหม เอายิงได้โอ้โห เต็ดโจร แอบมองเธออยู่นะจ๊ะนั่นแน่มีคนแอบมอง หวัดดีจ้ะ หวัดดีจ้ะ เอา หวัดดีจ้ะ โอ้
Excuse me. Sir?
ขอโทษนะจ๊ะ หนุ่มเอ้ย พอดีลุงมาตามหาคนคนหนึ่งนะจ๊ะ โอ้โหดูทรงแหละอ๋อรุ่นเดียวกันแน่นอน
I was wondering if you might recognize a girl in this photograph.
นี่พอดีฉันมาตามหาแม่หนูคนนี้นะ
¿Qué carajo estás haciendo aquí? ¡Lárgate, cabrón!
Sorry to have bothered.
ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ใจเย็นๆก่อน เอาแล้วไง
Freeze! I said freeze!
โอ้โห ไม่หยุดเลยยิงแล้วนะ เอาแล้ว โอ้โหมีตัวหนึ่งอยู่ข้างนอก โอ้โหตายหาแล้วกู
Shit.
แกมาตามหาคนเองนะ มาแล้วหวัดดีจ้ะ เออ หันควับมา อ้อโอ้ย เอายิงไม่โดน เจ้าพวกนี้เล่นกันแรงเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อกี้รถบรรทุกมันไปทางนี้นะ ไปดูซะหน่อยสิ เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้รถที่มาส่งเรามันล่วงไปแล้วงั้นเหรอ โอ้โห เรียบร้อยเลย
Oh, no.
ไม่นะ ไอ้ตายเถอะแล้วกูจะกลับยังไงล่ะเนี่ย อ้าวกล่องเปล่าโอ้โหหลอกผู้สูงอายุบาปกรรมจริงๆเลยนะเนี่ย โอ้มีอีกาอีกแล้วแม่ของดี เอาซะหน่อยละกัน เน้นๆเน้นๆ เหมือนมีคนร้องไห้อยู่ ได้ยินไหม เหมือนมีคนร้องไห้อยู่นะ โอ้ว่าไงเจ้าหมาน้อย สามารถช่วยได้ด้วยเหรอโอ้ไหนดูสิ โอ้มาทำแผลก่อนไหมลูก
Nope.
มีแบนเดดไหมโอ้ไปยังไว โอ้ ใครก็มาขึงลวดตากผ้าตรงนี้วะเนี่ยมันจะมีอะไรมาแงบตูดหรือเปล่าวะเนี่ยก็อนุญาตกู้ระเบิด เอา มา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 สิมาสิมาสิ อ้าว ฮัลโหล ฮัลโหลเอ้ย นัดเดียวเองนะ มันนัดเดียวเองนะลูก ไปไวเหมือนกันเว้ย อยู่กันเยอะนี่ว่า รอดไหมวะเนี่ย มี1ตัวนะ2ตัวนะ3ตัวนะโอ้อ้าว คนขับกูไปแล้วคนหนึ่งเรียบร้อย มี4เดี๋ยวก่อนนะมี4ตัวใช่ไหมก็โอ้โห อันตรายสุดเลยตัวนี้เนี่ย มันทำอย่างนี้ได้ไหมวะคือเรายิงมาใช่ไหม ถ้ามันมาแบบมาเยอะเราก็วิ่งเข้าข้างหลังเลย เป็นไง โอ้ความคิดดีไหมความคิดดีนะลากมอนก็ลากมอนลากมอน มืออย่าสั่นสิ โอ้มาเยอะเว้ยมาเยอะ ดีเป็นไงเป็นยังไงเป็นยังไง นี่เป็นยังไง
Mega kill. Killing spree.
โอ้โหเกิน4ตัวแล้วดิวะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
Nope.
อันแน่มา โอ้โหชิดมุมแล้วนะชิดมุมแล้ว เม้มปากจัดๆเม้มปากมากจังหวะนี้ เยอะมากเยอะมาก เยอะมากเยอะมากมากเลยตายเด้อนะ หมดไหมหมดไหมโอ้ยังไม่หมดเว้ยยังไม่หมดเว้ยโอ้วิ่งมาไววิ่งมาไว
Nope.
นั่นแหละไวจะไวเหมือนกันอ่ะ รีเฟกไว้ทองหน่อยเป็นไง โอ้เยอะเว้ยเยอะเว้ยเยอะเว้ย เยอะเว้ยใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆใจนั่นแน่มีหลบไอเวนนี่มีหลบอ่ะ
Oh, la campana. Es hora de rezar. Tenemos que irnos.
อ้าวอะไรวะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ
Lord Saddler.
อ้าว ไปไหนกันล่ะนะ เล่นหวยแล้วหรือไง
Where's everyone going?